Let me light up the sky, light it up for you. Let me tell you why.
ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับ SvelDoc ซึ่งวันนี้ เราก็มาอยู่กับช่วงเปิดกล่องอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีกล่อง แวนการ์ดทั้งหมด6 key แล้วก็ฟีนิกซ์4 key ครับผม ซึ่งที่จริงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นผม ตอนที่ผมโดนไปครั้งแรกทุกคนก็คงจะคิดว่าไอหมอนี่คงจะเลิกเปิดไปแล้วมั้งแต่ที่จริงแล้วผมอะ
หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆและสะใจ หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไป หัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
ครับเราก็จะมาเจ็บช้ำน้ำใจกันต่อไปนะครับผมเผื่อว่าเราจะได้ของดีมากครับโอเคครับมาถึงครับเป็นการ์ดเอ้ยไม่ใช่ฟีนิกซ์ โอเคครับ รู้สึกว่า มีทริคนี้หลายคนใช้กันได้มาหลายครั้งแล้วนั่นคือลากจากขอบซ้ายบนมาขอบซ้ายล่างเอ็กขอบขวาล่าง นะยังไม่หลุดยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะเอ๊ะ อ๋อนี่ทางมาโอเค เราไปไหนครับ เฮ้ยเจ้า เป็นอะไรเป็นอะไรโอ้โหแม่ง มาถึงก็อลังเลย มาถึงก็อลังใส่กันเดือโอ้โหแล้วดูลายพอดีผมคุยกับคนที่เพิ่งขายของให้ผมนะครับผมโอเคครับ มาฟินิกซ์สักกล่อง โอเคครับ เมื่อกี้ไม่ได้ผลนะครับผม แล้วก็อีกทริคหนึ่งอะไรนะ ซอกวายเนื่องจากเราไม่มีวายเราเลยจะใช้ซอกนี้ตรงซอกจอจานครับผมมาเฮ้ย โอ้โหการเดียนเลยไปแล้ว นั่นเลยโอ้ยหยุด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  โอเค อู้สวยสวยสวย โอเคเดี๋ยวผมค่อยดูทีหลังมาเราเปิดฟินิกซ์ไปแล้ว2กล่องใช่ไหมมาเรามาเปิดการ์ดเรามาเปิดเป็นการ์ดกันบ้างดีกว่า กล่องไหนดีกล่องนี้แล้วกัน มา กล่องที่ผมดีที่สุดก็จะเป็นพวกแถวหลังเนี่ยครับผมมาเมื่อกี้เศร้าจอจานไปแล้วโอเคดี มุมซ้ายมุมขวา โอ้โหโอ้โหเลยไปแล้ว ของที่อยากได้เลยไปแล้วมาเป็นอะไรเฮ้ยไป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  โอ้โห โอ้โห แม่ ขอบซ้ายล่างนี่มันขอบซ้ายในตำนานพระเจ้าจอร์จ ดูสิจอร์จมันเยี่ยมมากเลยโอ้โหนี่จริงๆเลยก็แสนแน่โอ้ไม่เสียงหลงเลยกูมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเจ็บมาโอ้โหไปเลยไปแล้วโอ้โหมีดเลยไปแล้วโอ้โหอากาศก็เลย อะไรนี่ MP9 เหรอ โอ้สับแต่ละก็ยังนะ มาขอบซ้ายล่างเราจบไอ้ขอบซ้ายบนจบไปแล้วมา เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง เอาอะไรดีว่า คิดกันเคสไหนดี หลับเคสนี้ก่อนหลับตา มาเราจะหลับตาไปพร้อมกันนะครับอุ้ยขอโทษครับผมโอเคครับเกินหนึ่งสองเฮ้ย ไม่เห็นนะครับผมสาบานได้ว่าผมปิดตาอยู่เป็นอะไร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 เฮ้ยหยุดแล้วเป็น เสียงมา โอ้โห ไม่ได้ผลนะ อะไรวะเนี่ย มาแม่งเอ้ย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  ได้ปืนนั้นมาแล้วนะว่าดีแล้วนะ ดี ของเคสไหนดีหลับตาไปแล้วแม่งลืมตามาแม่งร้องไห้เลยเอาอะไรดี ครับนี่ดีกว่าร้องเพลงเฮ้ยเดี๋ยวร้องเพลงดีมั้ย อ่ะนะลองสักหน่อย เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงที่เปิดขั้นต้นดีไหม หัวใจดวงนี้ไม่น่าจำเหมือนโดนซ้ำๆและสะใจหัวใจนี่มันงมงาย งมงายแล้วงมงายงมโอ้โหมาแล้วโอ้โห แม่งเตือนไม่เคยฟังกันเลยโอ้โหแล้วดู ชีวิตเอาไงดี พี่นิกมั่งดีกว่าเผื่อดวงจะดีขึ้น พี่นิกจ๋ามอมอาจซื้อมาไม่ค่านะจ๊ะ เอาดีอยู่เนาะอี พี่เอครับขอลองหน่อยนะครับผมอี แล้วก็จะไม่เหมือนออ่าง แล้วก็สระอีออ่างแล้วก็สระอีมา โอ้โหโอ้ม่วงเลยไปแล้วโอ้ชมพูไปแล้วด้วย แทบไม่ต้องลุ้นโอ้สเต็กแท็กอยู่ตรงนี้ อีไม่ work ว่ะ มุมซ้ายนี่โอ้โหมุมซ้ายเมฆมากอ่ะ มามันยังมาอย่างกับแบบเดวิดแฮนยิงลูกฟรีคิกอะโอ้โห ไงดีวะ เขาว่ากันว่าเราต้องคลิกของที่อยากได้มากที่สุดครับผมมามีดจัดไป มีดไหม มีดไหมโอ้โหเอ้ย StatTrak ยังดียังดีอยู่ StatTrak 57โอ้ลายสวยด้วยเนี่ยลายแน่นมากเลย โอเคเดี๋ยวเขาไปดูกันทีหลังครับผม มา เวนกายกองสุดท้ายแล้ว มา โอ้ยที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  ลุย ลุยลุยอะไรอะไร อะไรของดีดิเฮ้ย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  ร้องไห้ โอ้โห StatTrak
Oh my god.
M4 กะ M4 Griffin อยู่ข้าง ไม่ยอม ยังไงก็ไม่ยอมมาเอาตรงไหนดีจำจีมะเขือเปาะแปะกากอหน้าแว่นเงียบเงียบมองมองแล้วก็ท้องร้องปู้โอเคนี่แหละมา มีดมีดมีดเมื่อกี้ความฝันกูใกล้เป็นจริงแล้วมา แล้วโอ้โหเลยไปแล้วเละลายเลยไปแล้วโอ้โห ความฝันกูไปแล้ว ไปแล้วโอ้โหความฝันกู โอเคครับเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรเราได้อะไรมาบ้างครับผมนี่ครับผม เป็นอ๋อผ่านภาคสนามครับผม ใช่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม แล้วก็อะไรเป็นโฟกัสเดียน โอ้ได้แบบ มีรอยเล็กน้อยมาครับผมนี่ผมได้มา3กระบอกแล้วนะ แล้วก็ไอ้นี่2กระบอก ใช่ไหมแล้วนี่อะไรเนี่ย ผ่านภาคสนาม เละมาก สำหรับวันนี้ผมSvelDocขอลาเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แม่งเอ้ย